สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันนะคะที่อู่หรรษานะคะ ทางพาดอำเภอชุมพลบุรีนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่ตั้งของอู่นะคะ หน้าบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ ชื่อป้ายไม่มี แต่มีรถดั้มให้ชมนะคะ วันนี้นะคะก็มีรถดั้มนะคะทำเสร็จมาหลายคันนะคะ แต่ยังตกแต่งยังไม่ 100% นะคะ เดี๋ยวให้ดูพอสังเขปก่อนนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ ก็ทักมาคุยกันได้โดยตรงนะคะ ที่อู่หรรษานะคะ เบอร์โทร เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรตามสติกเกอร์อู่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ทั้ง2เบอร์นะคะ เจ้าของขายเองยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ตามนี้นะคะ 081 นะคะ 3619239 0892778549 ค่ะ เดี๋ยวเราดูรวมๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้มีหลายรุ่นนะคะ สวยๆเลย ดูรวมกันก่อน สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมคันนี้นะคะ คลิปที่แล้วเราพาไปดูคันนี้เนาะ คลิปที่แล้วไปดูฟูโซ่ไฟเตอร์นะคะ สีเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 6M61 แต่วันนี้จะพามาดูคันนี้ค่ะ ตกแต่งนะคะ เกือบจะเสร็จเรียบร้อย 100% นะคะ เป็นหัวไฟเตอร์เหมือนกันนะคะ สีคันนี้ก็เป็นสีเขียวมิ้นท์เนาะ ตกแต่งประมาณนี้เป็นหัวแคปฟูโซ่ไฟเตอร์ แต่เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 6M60 นะคะ เป็นเครื่อง 6 สูบนะคะ 240 แรงม้านะคะ โดยประมาณนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ทางอู่วางเป็นคัสซีไทยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ชุดแต่งจัดให้แบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าแต่งเต็มก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ มีหมวกนะคะ บังฝุ่นหน้าแล้วก็ฝาครอบล้อโครเมียมเนาะ พวกแก้มโครเมียมเนี่ยจะใส่ให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ พวกการปัดน้ำฝนแก้มโครเมียมอย่างเงี้ยค่ะ กันสาดประตูอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใส่ให้ทุกคันนะคะ ตัวนี้ก็สวยงามนะคะ น่ารักกระทัดรัดนะคะ ลวดลายแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวมิ้นท์เนาะ ติดฟิล์มสีดำนะคะ ดูสวยงามโดดเด่นเลยค่ะ ไปดูข้างหน้าเต็มๆอีกข้างนึง แต่งประมาณนี้ดูดีเลยนะคะ สวยงามเลยค่ะ ก็ที่เหลือที่ยังไม่ได้ใส่ก็คือพวกกระจกนาซานะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะใส่ให้ก็จะดูสวยงามนะคะ พวก ตุ๊กตามิชลินอะไรก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูคอนโซลภายในหัวเก๋งกันบ้างเนาะ ของคันนี้นะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูภายในกันบ้างค่ะ ข้างในก็จะดูโล่งๆกว้างๆแบบนี้นะคะ เป็นเบาะ มีเบาะแคปด้วยนะคะ ทางอู่ก็หุ้มให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้พิเศษนะคะ ใส่เครื่องเล่นให้ด้วยนะคะ เล่น MP3 รับโทรศัพท์ผ่านบลูทูธได้เลยนะคะ เดี๋ยวดูติดฟิล์มดำมัน จะสว่างไหมนะ ลองปิดประตูดูนะคะ ฟิล์มดำนะคะ ดูข้างนอกก็มืดนะคะ แต่ว่ามานั่งดูในรถนะคะ ก็สว่างดีนะคะ แจ้งนะคะ สว่างตาดีค่ะ นวมพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ใส่เป็นหนังแก้วสีเขียวนะคะ ดูคอนโซลนะคะ เข็มไมล์ ตัวนี้ก็ล้างทำความสะอาดภายในหัวเก๋งนะคะ เรียบร้อยนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ เช็คล้างให้หมดนะคะ ดูไฟบนหลังคานะคะ เนี่ยตรงนี้บุกันความร้อนนะคะ ทางอู่ก็ฉีดซักให้นะคะ สะอาดแบบนี้เลย ทุกคันนะคะ ถอดซักล้างให้นะคะ ใหม่หมดจดเลยค่ะ สภาพรถเก่านอกนะคะทำความสะอาดให้แบบนี้ก็ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลงไปดู กระบะกันบ้างนะคะ ว่าความยาวของคันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ อันนี้ก็บันไดนะคะ บันไดฟูโซ่ก็จะเป็นทรงนี้นะคะ บันไดแคปนะคะ บันไดตรงแคปเนาะ ใส่เป็นฝาครอบล้อนะคะคันนี้นะคะ ใส่เป็นฝาครอบล้อ ยางก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางก็ เป็นยางยี่ห้อนี้เลยนะคะคันนี้ค่ะ คันนี้ยาวประมาณ3เมตร50นะคะ รวมฝาท้าย เสาก็ประมาณ30เซนนะคะ เสา3เมตร50เสา50เซนนะคะ แถบกลางลวดลายนะคะทำนะคะ แถบกลางฝาข้างลูกค้าสั่งนะคะทำลวดลายด้วยนะคะ ถังลมนะคะระเบรกระบบเบรกของคันนี้ก็เป็นทิฟฟี่นะคะ ติดแต่ด่วนนะคะ ให้ด้วยนะคะ เป็นแต่สองปากเนาะ ระบบท่อของคันนี้ก็ทำเป็นท่อเอสนะคะ ท่อพักก็จะเป็นท่อพักสแตนเลสด้วยนะคะ แล้วก็เป็นท่อเอสเลสไทเทออกมาตรงกลางนะคะ ใส่แบตให้เรียบร้อยทำที่ล็อกเรียบร้อยนะคะ กันถังน้ำมัน กันถังแบตนะคะ อันนี้ก็ช่วยในความปลอดภัยได้เยอะนะคะ กัน เนี่ยค่ะ กันกระแทกกันอะไรนะคะ กันชนเนาะ ช่วยความปลอดภัยได้เยอะ ตัวนี้ก็เป็นคัสซีไทยนะคะ ก็เสริมแหนบให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน เลยนะคะ ก่อนออกจากทางอู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายของคันนี้กันบ้างนะคะ ฝาท้าย ของทางอู่ก็จะทำเป็นทรงนี้นะคะ ส่วนมากจะทำเป็นทรงนี้นะคะ ปากนกแก้วอยู่ข้างนะคะ ก็เป็นหูช้างคู่เนาะ หูช้างคู่ทำที่ดันท้ายให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งนะคะ สวยงามเลย ลวดลายแจ่มๆแบบนี้นะคะ ข้างหลังนะคะ ลูกค้าเอาเป็นรูปตัวการ์ตูนนะคะ สั่งได้หมดนะคะ ถ้ายังไม่ได้ทำสีสั่งลายไม่เอาการ์ตูนก็ได้ทำเป็นลายเป็นอะไรก็ได้นะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง 6M60 นะคะ ว่า สภาพเครื่องนะคะ เครื่องจะเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยว ดูคอนโซลฝั่งนี้กันก่อน เดี๋ยวค่อยยกให้ดูนะคะ เบาะของคันนี้นะคะ เป็นเบาะดำตะเข็บแดงนะคะ สวยงามเลยค่ะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้าอยากได้รถดำนะคะ ก็แบบนี้นะคะ สวยกระทัดรัดดูดีเลย ก็เป็นหัวมิตซูฟูโซ่นะคะ หัวไฟเตอร์ หัวแคป เครื่องของคันนี้มาคู่ตัวคือเครื่อง 6M60 เครื่องโดยประมาณก็ประมาณ 240 แรงม้านะคะ เป็นเครื่อง 6 สูบเทอร์โบค่ะคันนี้ ชุดแต่งประมาณนี้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ 670,000 บาท เครื่อง 6M60 240 แรงม้านะคะ เอกสารพร้อมโอน พร้อมทะเบียนจบที่ราคา 670,000 บาทค่ะ เดี๋ยวจะยกให้ดูเครื่องยนต์นะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังจะเลิกงานเนาะ เดี๋ยว ลองเรียกดู ไอ้ มายกหัวให้นะ ยกหัวเบิ่งเครื่องยนต์แล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เฮียมายกดูเครื่องของคันนี้เนาะเนี่ยให้ดู รอบๆก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพามาดูเจาะจงทีละคันเลยนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวเป็นเดก้านะคะ195เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวให้ดูนะคะ คันนี้สวยงามเลยรอสายไฟ เป็นโรบคอปหัวแคปเครื่อง 6HK นะคะล็อกกี้ก็ยังว่างค่ะ ราคา 760,000 บาทคัสซีนอกสวยๆแบบนี้เครื่อง195ลูกค้าไปในหมดรถสวยยังรออยู่นะคะ รีบมาจับจองกันได้เอาเฮียมาแล้วไปยกเครื่องให้นะคะ อันนี้คือหมายเลขคัสซีนะคะ หมายเลขคัสซีของคันนี้เป็นคัสซีไทยค่ะ เป็นเครื่อง 6M60 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูโค้ดเครื่องกันบ้าง โค้ดเครื่องนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 6M60 นะคะ เนี่ย แรงม้าโดยประมาณ 240 นะคะ ตามนี้เลย เป็นเครื่อง 6 สูบ ลูกสูบของฟูโซมันก็จะ ไม่เรียงติดกันนะคะ อยู่ห่างกัน 1 2 3 4 5 6 นะคะ เป็นเครื่อง 6 สูบก็จะเรียงห่างกันประมาณนี้อยู่ฝั่งซ้าย บุกันความร้อนใต้หัวเก๋งนะคะสภาพนี้เนาะ เครื่องนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งกันบ้างค่ะ เครื่องนะ พาลูกค้าไปดูนะคะ ถ้าใครสนใจ เครื่องตัวนี้นะคะ ก็สอบถามเข้ามาที่อู่ได้นะคะ ราคาไม่แพงตัวนี้เป็นคัสซีไทยจบที่ 670,000 บาทนะคะ อันนี้คือเครื่อง ฝั่งขวานะคะ หม้อน้ำ ข้างหลังนะคะทำเป็นลายธงชาตินะคะ เต็มผืนแบบนี้ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เอาหัวลงค่ะ ตัวนี้คู่เฟสนะคะ สีเหมือนกันเลยกับคันนั้นนะคะ แต่คันนั้นเป็นเครื่อง 6M61 คัสซีไทยเหมือนกัน แต่เป็นเครื่อง 6M61 225 แรงม้านะคะ สำหรับคันนี้ก็เป็นหัว ไฟเตอร์หัวแคปเหมือนกัน แต่เป็นเครื่อง 6M60 240 แรงม้านะคะ เป็นเครื่อง 6 สูบเทอร์โบค่ะสำหรับคันนี้ ชุดแต่งประมาณนี้จบที่ราคา 670,000 บาท ถ้าลูกค้ามองหาอยู่นะคะ อยากได้รถสวยราคาโดนใจราคาถูก ได้รถสภาพดีๆ ไปไว้ใช้งานก็แวะมาได้นะคะ ที่อู่หรรษานะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมมาเจอกันได้ที่อู่หรรษานะคะ ถ้าเสร็จถ้าลูกค้ามารับนะคะ ก็จะอัปเดตลง Facebook YouTube ให้ ทุกท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะรถดัมนะคะ มีอยู่หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ วันนี้ก็พามาชมเป็นคันนี้เนาะ สวยๆอย่างนี้เลย ถ้าลูกค้ามองหารถดัมอยู่นะคะ ก็ฝากอู่หรรษาไว้ในใจลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ แวะมาเยี่ยมชมได้ที่อู่ของเรานะคะ แม่ค้าใจดีพร้อมยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านตลอดเวลาเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางอู่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ลาไปแล้วทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ